มือแล้วใช่ครับมันุ้ยุไปลงกวนมันก็ล่อห้ากินมื้อเนี้ยผมมีกระปง้องห้ากันแล้วใชครับใช คนนี้เขาพูดง่ามเมือกันนขาแล้วหลานย่อริ่งเขาเล้โหเด็กๆนี่เป็นอะไรกันนี่เเรื่งเขาบอกเรื่งโอ้โหคุณมเรื่องโอบแก่เข้าแล้วหลานย่อริล้โหด็ๆนะไรกันนี่เป็นเรื่องเขาบอกว่าเรื่งโอ้โ่บุแก่